สนับสนุนโดยกิฟฟารีน ธุรกิจแห่งความภาคภูมิใจของคนไทยวันนี้ One Package จาก จี เอส เอ็ม Advance
บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
Wish at สามย่าน โดยสยามนุวัฒน์โทร ศูนย์ สองหกห้าแปด ศูนย์ห้าสองสอง
จอร์จทาวน์เป็นเมืองเอกของรัฐ Penang ใครที่ได้มาที่นี่นะคะ จะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองได้ย้อนอดีตกลับไปสักสมัยศตวรรษที่ สิบเก้า ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เพราะอาคารบ้านเรือนต่างๆ ที่ปลูกในสมัยนั้นก็ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน แต่ที่สำคัญเลยคือวิถีชีวิตของผู้คนค่ะ หลากหลายทั้งในแง่ของเชื้อชาติศาสนาแล้วก็ภาษา แต่ทุกคนก็อยู่ร่วมกันได้ เพราะฉะนั้นนี่แหละคือเอกลักษณ์ของที่นี่ จอร์จทาวน์จึงเป็นเหมือนเมืองประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ ที่นี่คือบ้านของคนตระกูลคูนะคะ ซึ่งย้ายถิ่นฐานมาจากจีนแผ่นดินใหญ่มาอยู่ที่เกาะ Penang ค่ะ มีทั้งบ้านที่ให้คนในตระกูลนี้อาศัยอยู่ มีห้องประชุม มีโรงละคร แต่ว่าที่สวยที่สุดเลยก็คือตัววัดแล้วก็ห้องไหว้บรรพบุรุษค่ะ สร้างขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหก นะคะดูแล้วเนี่ยรวมๆเลยโดยรอบจะมีกำแพงล้อมรอบอยู่ ซึ่งก็เป็นเหมือนการปกป้องคนที่อยู่ในตระกูลนี้ เพราะว่าย้อนกลับไปในยุคนั้นเนี่ยจะมีการต่อสู้ระหว่างแก๊งต่างๆ ก็ทำให้มีกำแพงขึ้นมาเหมือนกับปกปักรักษาคนตระกูลนี้เอาไว้ค่ะ
สมาคมแซ่คูตั้งอยู่ที่จัตุรัสแคนนอน ใจกลางย่านที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองจอร์จทาวน์ ทางเข้ารายล้อมไปด้วยห้องแถวเก่าแก่ เป็นที่ตั้งของสมาคมแซ่ที่ขึ้นชื่อว่าสวยงามมากที่สุดในจอร์จทาวน์ ตระกูลคูเป็นตระกูลคนจีนที่ร่ำรวยจากการค้าขายในบริเวณช่องแคบมาลากาในสมัยศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยบรรพบุรุษยุคแรกๆที่อพยพมาจากประเทศจีนตอนใต้ได้สร้างสมาคมแซ่แห่งนี้ขึ้นเพื่อใช้เป็นที่พักสำหรับคนในครอบครัว และเมื่อถึงยุคที่ตระกูลขู่รุ่งเรืองที่สุดและมีอิทธิพลกว้างขวางในสังคม Penang จึงได้สร้างวัดที่มีความสวยงามใหญ่โตราวกับพระราชวังขององค์จักรพรรดิที่เมืองจีนแต่เมื่อสร้างเสร็จก็ถูกฟ้าผ่าและเกิดไฟไหม้หลังคาซึ่งสมาชิกในตระกูลเชื่อว่าเป็นการลงโทษจากฟ้าดินเพราะอาคารที่สร้างขึ้นนั้นใหญ่โตเกินฐานะและพยายามสร้างเลียนแบบพระราชวังขององค์จักรพรรดิ หลังจากนั้นจึงได้มีการสร้างอาคารหลังใหม่ขึ้นโดยมีขนาดที่เล็กลงอย่างที่เห็นในปัจจุบันสร้างเสร็จเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหก แต่ยังคงความงดงามด้วยศิลปะการแกะสลักไม้ด้วยช่างจากเมืองจีน ภายในอาคารมีทั้งส่วนของวัดและห้องไหว้บรรพบุรุษ
ในวัดของตระกูลคูนะคะสิ่งหนึ่งที่ทำให้มีความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปอีกนะคะก็คือภาพวาดของทั้งสามสิบหกเซียนอยู่สองฝั่งกำแพงนะคะซึ่งเขาก็เชื่อกันละค่ะว่าจะช่วยรักษาแล้วก็คุ้มครองคนในตระกูลนี้ค่ะ สำหรับภาพวาดเหล่านี้นะคะอายุประมาณหนึ่งร้อยปีค่ะแต่ละภาพก็มีความหมายดีๆทั้งนั้นนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นภาพนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆจะเห็นว่ามีเด็กเยอะมากนะคะซึ่งก็สะท้อนถึงความต้องการของครอบครัวชาวจีนทุกครอบครัวแหละค่ะก็คืออยากให้มีลูกหลานกันเยอะๆเต็มบ้านเลยยิ่งดีนะคะเพราะว่ายิ่งลูกหลานเยอะเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงอำนาจแล้วก็อิทธิพลของตระกูลนั้นๆค่ะ ในห้องไหว้บรรพบุรุษของตระกูลคูนะคะนอกเหนือจากป้ายชื่อบรรพบุรุษแล้วเนี่ยบนสองข้างกำแพงก็ยังน่าสนใจไม่แพ้กันนะคะเพราะว่าจะมีป้ายที่ไปบอกนะคะว่าลูกหลานของคนตระกูลนี้เขาจบการศึกษาที่ไหนกันมาอย่างเช่นบางคนก็ไปจบที่นิวซีแลนด์ควีนส์แลนด์เมลเบิร์นหรือว่าลอนดอนหรือว่าจะเป็นที่มาเลเซียเองก็ตามทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นการบอกกล่าวกับบรรพบุรุษนะคะว่าได้จบการศึกษาแล้วสร้างความภูมิใจให้กับตระกูลแล้วก็เป็นการขอบคุณบรรพบุรุษด้วยนะคะว่าสิ่งดีๆที่บรรพบุรุษได้ทำมาทำให้พวกเขานั้นประสบความสำเร็จในวันนี้ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าจะมีเฉพาะชื่อของบรรดาลูกหลานที่เป็นผู้ชายเท่านั้นนะคะเพราะผู้หญิงเนี่ยถือว่าเดี๋ยวแต่งงานไปก็ไม่ใช่คนตระกูลนี้แล้วค่ะ ห้องแถวสองฝั่งนี้นะคะเป็นบ้านที่เมื่อก่อนนี้คนตระกูลคูเขาอาศัยอยู่นะคะแต่ว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองก็มีคนที่ย้ายออกไปบ้างแล้วก็คนตระกูลอื่นหรือว่าแซ่อื่นก็เข้ามาอยู่แทนเข้ามาอยู่ร่วมด้วยแต่ว่าเมื่อหกปีที่แล้วค่ะมีการไล่ที่ย้ายทุกคนออกไปหมดเลยนะคะตอนนี้กำลังทำการบูรณะกันอยู่ต่อไปจะเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวค่ะนั่นก็หมายความว่าบ้านเหล่านี้บ้างก็อาจจะกลายเป็น coffee shop ร้านอาหารหรือกระทั่งอาจจะเป็นโรงแรมแบบบูติกแนวคิดนี้ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะเห็นด้วย
จอร์จทาวน์ยังคงรักษาอาคารบ้านเรือนที่สร้างก่อนยุคสงครามโลกได้เป็นจำนวนมากที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะปีนังบังคับใช้กฎหมายควบคุมการเช่าอาคาร ซึ่งทำให้มีการตรึงราคาเช่าอาคารห้องแถวโบราณในเมืองจอร์จทาวน์มานานหลายทศวรรษ ทำให้การปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเพื่อการพาณิชย์ไม่ก่อให้เกิดผลกำไร จนเมื่อยกเลิกกฎหมายนี้ไปในปีคศสองพันทำให้ราคาของอาคารบ้านเรือนในจอร์จทาวน์พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว มีการกว้านซื้ออาคารบ้านเรือน ทุบทิ้งของเดิม บูรณะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว หรือโรงแรม หรือแม้แต่การสร้างตึกสูง ทำให้คนที่อาศัยอยู่เดิมต้องย้ายออก ทั้งแบบสมัครใจและไม่สมัครใจ แม้รัฐบาลมาเลเซียได้อนุมัติงบประมาณในการบูรณะซ่อมแซมอาคารบ้านเรือนเก่าๆ ให้เหมือนของเดิมมากที่สุดแต่สำหรับนักอนุรักษ์ยังมองว่างบประมาณอย่างเดียวคงไม่เพียงพอ
As a World Heritage Site, all the, the building here becomes valuable. So there might be a lot of uh, investor from K L, Singapore, and other places. Huh? They find that, wow, they are so, so cheap, is it? <laughs> uh, so they will buy, buy over. Then by cause another wave of uh, the local people move out the city. It happens in during two or after two oh two, the repeal, after the repeal of rent control, people move up a lot. Then the city is almost dying. <laughs> One of the value of uh, Penang and Malacca is that the people here, which, which uh, inherit or carry out living heritage, is it the, their religious, their, their ritual, and uh, everyday life. Then um, if, this, if these people move out, then th this kind of thing will be lost, is it, in future. Uh. The government should also have some control about <laughs> the, the, the buying over of all these uh, heritage buildings. Is it?